การทำงานความพึงพอใจของคสช.นะคะมาดูในเรื่องของการทำงานด้านคมนาคมกันบ้างนะคะซึ่งทางด้านของพลอากาศเอกประจิน จั่นตองรัฐมนตรีคมนาคมนะคะก็ได้ไปเปิดใช้ถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดงตอนที่ 2 อำเภอหางดงแล้วก็อำเภอสันป่าตองนะคะหลังจากที่ผ่านมากรมทางหลวงชนบทหรือว่าทช.ได้ดำเนินการก่อสร้างถนนสายเลี่ยงเมืองตอนที่ 1 แล้วเสร็จไปเมื่อปี 51 นะคะซึ่งก็มีถนนสายหลักนะคะจากบ้านน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองถึงบ้านร้อยจันทร์อำเภอหางดงระยะทาง 14.035 กิโลเมตรแล้วก็ถนนสายรองด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะทั้งนี้เนี่ยก็เพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนทางหลวงหมายเลข 108 ช่วงผ่านเขตเมืองหางดงสันป่าตองและก็ชุมชนบ้านทุ่งเสี้ยวให้มากยิ่งขึ้นนะคะโดยทางทช.ดำเนินการก่อสร้างถนนสายเลี่ยงเมืองตอนที่2เนี่ยจุดเริ่มต้นจากทางหลวงหมายเลข 108 นะคะบริเวณบ้านท่าวังพร้าวนะคะสิ้นสุดที่บ้านน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองก่อสร้างเป็นถนนสายหลัก 4 ช่องการจราจรนะคะก็มีส่วนที่ข้ามสะพานลำน้ำรวม 17 แห่งทางลอด 1 แห่งรวมแล้วประมาณ 13.757 กิโลเมตรงบประมาณ 990 ล้านบาทนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของการจราจรที่ติดขัดในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีเรื่องของเส้นทางที่เป็นคอขวดด้วยในพื้นที่ชุมชนนะคะ
ใช่ครับ